ครับ เรามาดูอำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเนินสง่าเนี่ยแยกออกจากอำเภอจัตุรัสนะครับ เมื่อปี 2540 23 ปีมาแล้วนะครับ อำเภอเนินสง่าเนี่ยได้ชื่อมาจาก ที่ตั้งตัวอำเภอและหมู่บ้านนั้นเป็นเนิน นะครับ เป็นเนินสูงดู เป็นสง่าราศีจึงเป็นคำที่มาของอำเภอเนินสง่า ตัวนี้นะครับอำเภอเนินสง่าจะ เป็นนาโดยส่วนใหญ่เพราะว่าตอนนี้มีแม่น้ำชีไหลผ่านและมีลำคลอง ถ้าเปรียบเสมือนก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัด ชัยภูมิเลยครับ ถือว่าตรงนี้เป็นที่ราบ ปลูกข้าวกันเยอะมาก นะครับ คล้ายๆแถวอยุธยาครับดูบรรยากาศ ถนนสูงนะครับแล้วก็ มีนาข้าวซ้ายขวา เส้นนี้เรามาจากอำเภอบ้านเข้านะครับ จังหวัด ชัยภูมิ เส้น 3002 หรือเส้น 3002 ก็ได้มีการปรับปรุงผิวจราจรใหม่นะครับ ก็ รถก็เดินทางสะดวกครับ เราสังเกตว่าสองฝั่งจะเป็นนาข้าวทางนั้นแหละครับ บ้านเรือนก็ตั้งเป็นกลุ่มๆนะครับก็เหมือน บ้านทางภาคอีสานทั่วไปจะตั้งเป็นกลุ่มๆนะครับจะไม่แยกกระจายกันเท่าไหร่ ก็จะมีนา เอาไปทำนะครับบ้านก็เป็นกลุ่ม นี่บ้านโนน น้อยแผ่นดินทอง นะครับ ชัยภูมิเป็นจังหวัดที่ใหญ่ครับ มี พื้นที่ราบพื้นที่ภูเขาอันอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ สมกับคำที่ว่าชัยภูมิ ภูมิศาสตร์ที่มีชัยนะครับ ทั้งป่าเขาทั้งทุ่งนามีครบ แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ เนี่ยครับ เนินสง่า มีรถไฟผ่านด้วยครับ รถไฟก็ จากเนินสง่าก็เข้าไปจัตุรัสเข้าชัยภูมิ นี่บ้านนนน้อยก็เข้าสู่ตลาดแล้วครับ ตลาดบ้านโนนน้อยนะครับ เราจะข้ามสะพาน เดาว่าเป็นลำแม่น้ำชีนะครับ อันนี้เข้าบ้านท่าสารา ก็เหมือนภาคกลางครับตอนนี้เหมือนอยุธยาแถวเหมือนลพบุรีเหมือนบางปะหัน ที่มีนาแล้วก็ ถนนสูงๆมีบ่อน้ำมี บึงนะครับอย่างนี้บึง นี่ก็คือบึง บึงใหญ่นะครับเนี่ย เป็นที่ลุ่มนะครับของชัยภูมินะครับเนี่ย รับมาจากภูเขียวรับมาจาก ภูเขาแถวๆนี้เยอะนะครับเป็นที่รับน้ำนะครับ เข้ามาสู่บ้านโนนจาน ถนนกว้างมากครับตรงนี้ครับดูหลายทางนะครับ ทำรถวิ่งได้อีกคันหนึ่งเลยครับหลายทางครับ สำหรับคนที่มาปั่นจักรยานหรือจะมา ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ นี่ก็มีตลาด โนนจานนะเนี่ยเนิน เป็นที่มาของ อำเภอเนินสง่าครับเนี่ยเป็นเนินนะครับเมื่อกี้มันเป็นที่ลุ่ม ตัวนี้ก็เป็นเนินนี่เป็นเนิน เดี๋ยวขอวนดูนะครับ อำเภอเนินสง่า โรงเรียนบ้านโนนลาโนนจานนะครับ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มเหมือนกันครับ มาที่ขับรถ ไกลเหมือนกัน ที่ขับรถนี้ถูกปิด ไปอีกจุดหนึ่งโอ้ไกลใช้ได้เลย ทำสี่เลนนะครับโอ้เพิ่งทำ ฝั่งเลนสวนก็ยังไม่เสร็จนะครับ กำลังทำผิวถนนอยู่ เราจะมากลับรถที่โรงเรียน บ้าน กันกงบ้านลี่สามัคคีโอ้ชื่อแปลกเหมือนกัน บ้านกันกงบ้านลี่สามัคคี กำลังทำปรับปรุงผิวถนนสี่เลนใหม่นะครับ การจราจรก็ ขับสบายๆนะครับ นี่เข้าอำเภอจัตุรัสแล้วนะครับ แป๊บเดียวเข้าจัตุรัสเลย ก็ อำเภอเนินสง่าก็แยกออกมาจาก อำเภอจัตุรัสนะครับมันก็ พื้นที่ใกล้เคียงกันมากครับ ก็คือแบ่ง4ตำบลออกมาเป็นอำเภอ เนินสง่า ช่วงนี้ก็เป็นเนินนะครับ เอ้าเข้าจัตุรัสจริงๆด้วย โอเค สำหรับอำเภอเนินสง่าก็จบเป็นแค่นี้